Hello, good afternoon, student in Breton Tree. Welcome to English class. สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3วันนี้ครับบายเรามาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันนะคะ English with Krnud สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ Healthy and Unhealthy Foods Healthy and Unhealthy Foods Healthy ก็คือที่ดีต่อสุขภาพร่างกายส่วนคำว่า Unhealthy ก็คือที่ไม่ดีต่อสุขภาพร่างกาย ส่วนคำว่า foods foods ก็คืออาหารใช่ไหมคะค่ะในบทนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอาหารที่ดีต่อสุขภาพและอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพนักเรียนสามารถแยกได้ไหมคะว่าอาหารชนิดใดดีต่อสุขภาพอาหารชนิดใดไม่ดีต่อสุขภาพเอาเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะก่อนอื่นเรามาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่มกันก่อนนะคะอ่านนักเรียนดูที่รูปแรกนี้นะคะอ่านนักเรียนอ่านออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ hamburger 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 แปลว่า hamburger คำที่สอง apple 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 แปลว่า apple คำที่สาม cake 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 แปลว่าขนมเคก้กคำที่สี่ milk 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 แปลว่านมคำที่ห้า candy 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 แปลว่าลูกอมคำที่หกคำว่า water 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 แปลว่าน้ำเปล่าคำที่เจ็ด gum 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 แปลว่าหมากฝรัง่งคำที่แปด coffee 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 แปลว่ากาแฟคำที่เก้า tea tea t แปลว่าน้ำชาคำที่สิบ cola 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 แปลว่าน้ำอัดลมคำที่สิบเอ็ด banana, banana, banana แปลว่ากล้วยคําที่สิบสอง pizza, pizza, pizza แปลว่าพิซซ่าคำที่สิบสา fish, fish, fish แปลว่าปลา คำที่สิ French fries French fries French fries แปลว่า French f r y e s คำตอบม Chips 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 Ch แปลว่ามันฝรั่งทอดกรอบและคำสุดท้าย Egg Egg แปลว่าคไข่ค่ะต่อไปเรามาดูคำนี้นะคะคำว่า healthy food healthy food healthy food ก็คืออาหารที่เป็นประโยชน์ดีต่อสุขภาพ เอา,อาหารที่เป็นประโยชน์และดีต่อสุขภาพก็คืออาหารที่เรารับประทานเข้าไปแล้วทําให้ร่างกายเราแข็งแรงเอาเช่นอะไรบ้างอา่านักเรียนดูในรูปนะคะอา่ามีจำพวกผักผลไม้และมีอะไรอีกคะอา่าเนื้อสัตว์แป้งต่างๆใช่ไหมคะอาวคาต่อไป unhealthy food unhealthy food Un Unhealthy food Unhealthy food ก็คืออาหารที่ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพและไม่ดีต่อสุขภาพร่างกายก็คือของที่เรารับประทานเข้าไปแล้วไม่ได้ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงและบางทีอาจจะทำให้ร่างกายเราแย่ลงได้เช่นอาจจำพวกอะไรคะพวกขนมขนมหวานอาหารมันๆและน้ำหวานต่างๆ ค่ะต่อไปเราก็มาดู conversation นะคะ conversation หรือบทสนทนาอ่าวันนี้เป็นบทสนทนาเกี่ยวกับการถามตอบว่าอาหารชนิดนี้ดีต่อสุขภาพหรือไม่ดีต่อสุขภาพอ่านักเรียนดูรูปแรกนะคะอ่าเป็นรูปอะไรคะอ้าเป็นรูปไข่ใช่ไหมคะอ้าคำถาม A ถามว่า is it healthy or unhealthy food is it healthy or unhealthy food อ้าวเขาถามว่ามันเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพหรือไม่ดีต่อสุขภาพอ้าวไข่ดีต่อสุขภาพไหมคะอ้าวดีใช่ไหมคะอ้าวถ้าดี B ก็เลยตอบว่า it's healthy food it's healthy food มันเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพอ้าวต่อไปเรามาดูรูปที่สองนะคะอ้าวรูปที่สองเป็นรูปอะไรคะอ้าวรูปที่สองเป็นรูป French Fries French Fries ใช่ไหมคะอ่ะคำถาม A ถามว่า is it healthy or unhealthy food is it healthy or unhealthy food อ่ามัน เป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพหรือไม่ดีต่อสุขภาพอ่าวฟรชนฟรายเป็นยังไงคะอ่ารับประทานมากๆแล้วจะทำให้อ้วนได้ใช่ไหมคะแสดงว่าไม่ดีต่อสุขภาพดังนั้น A ตอบว่า it's unhealthy food it's unhealthy food มันเป็นอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เอารูปต่อไปอาคราวนี้เป็นเครื่องดื่มนะคะอาในรูปนี้ก็คือน้ำเปล่าใช่ไหมคะ water water อา A เอาว่า is it healthy or unhealthy drink is it healthy or unhealthy drink คราวนี้เป็น Drink นะคะเป็นเครื่องดื่มอ้าวเขาถามว่ามันเป็นเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพหรือไม่ดีต่อสุขภาพอ้าวน้ำเปล่าดีหรือไม่ดีคะอ้าวดีใช่ไหมคะ B ก็เลยตอบว่า it's healthy drink it's healthy drink มันเป็นเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพ อาแล้รูปสุดท้ายนะคะคราวนี้อ่เป็นโค l a ลาโคลาอ่าเครื่องดื่มน้ำอัดลมดีต่อสุขภาพหรือไม่เอาคำถามเขาถามว่า is it healthy or unhealthy drink is it healthy or unhealthy drink มันเป็นเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพหรือไม่ดีต่อสุขภาพ อาโคลาดีต่อสุขภาพหรือไม่ดีต่อสุขภาพคะอ้าวไม่ดีใช่ไหมคะ B ก็เลยตอบว่า it's unhealthy drink it's unhealthy drink มันเป็นเครื่องดื่มที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ค่ะต่อไปก็ถึงเวลาขคงการ practice กันแล้วนะคะอานักเรียนเอาใบงานขึ้นมาเปิดไปหน้าที่8ใบงานที่6เรื่อง healthy and unhealthy foods ค่ะในใบงานนี้คำสั่งก็คือให้หนักเรียนเติมคำศัพท์ลงในตารางให้ถูกต้อง ามหมวดหมู่อาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพและอาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพแล้วฝึกอ่านออกเสียงนะคะเอาในช่องข้างบนครูจะให้เป็นชนิดของอาหารและเครื่องดื่มไว้นะคะเอาข้างล่างในตารางอ่าให้นักเรียนเอาอาหารและเครื่องดื่มด้านบนนะคะมาใส่ในช่องข้างล่างนะคะทางซ้ายมือก็คือ it's a healthy food It's a healthy food. มันเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพและทางความมือ It's an unhealthy food. it's an unhealthy food มันเป็นอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพอาให้นักเรียนดูคำศัพท์นะคะแล้วนักเรียนแยกนะคะว่าอาหารชนิดใดดีต่อสุขภาพนักเรียนก็มาเขียนช่องทางซ้ายมือและอาหารชนิดใดที่ไม่ดีต่อสุขภาพนักเรียนก็มาเขียนทางช่องขวามือนะคะค่าเมอน,นักเรียนทำ ใบงานหน้าที่8เสร็จแล้วนักเรียนเปิดไปต่อหน้าที่9เลยนะคะในหน้าที่9จะเป็นแบบฝึกหลังเรียนมีทั้งหมดหาข้อให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดนะคะของแต่ละข้อนักเรียนทำให้เสร็จทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับคาบนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ See you again next time goodbye